สวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Strong Suit Law นะครับผม กฎหมายน่ารู้ อี พี นี้ ข่าวที่ ไม่นานมานี้นะครับผมที่เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับการครูข่มขืนเด็กอะไรเงี้ยครับผม ทีเนี้ยก็ต้อง ว่าไปตามผิดเนาะอืมก็เป็นกระบวนการทางกฎหมายไปสืบสวนสอบสวน แล้วก็ไปพิจารณาคดีในชั้นศาลก็ว่ากันตามกฎหมาย ทีนี้ในประเด็นที่ผมจะมาพูดเนี่ยถึงเกี่ยวกับเรื่องการนำเสนอ การนำเสนอข่าวเกี่ยวกับการกระทำความผิดในครั้งนี้นะครับผมของสื่อต่างๆเนี่ย คือหลังจากที่ได้ดูมาเนี่ย เออจะส่วนใหญ่ใช่ไหมฮะเวลามีการกระทำความผิดเนี่ยเขาก็จะไป สัมภาษณ์ไปอะไรอย่างเงี้ยครับผมกับตัวผู้เสียหายอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งในกรณีนี้เนี่ย มันเป็นความผิดที่ได้กระทำต่อเด็กนะครับผมเป็นเด็กการไปสัมภาษณ์แม้จะเซ็นเซอร์หน้าก็จริงอะไรเงี้ย ถามว่ามีผลกระทบต่อเด็กไหมเหมือนต้องมาเล่าทบทวนเหตุการณ์ในวันนั้นนะครับผมใช่ไหมฮะ บางครั้งอาจจะทำเหมือนกับทำเป็น ซี จี เลยอะ จำลองเหตุการณ์ทุกอย่างหมดเลยอย่างเงี้ย ผมก็เลยผมดูไปผมก็นั่งคิดว่า เออถ้าถ้าเราเป็นผู้เสียหายจากความผิดครั้งนั้นแล้วเรามานั่งดูอยู่เนี่ยเราจะรู้สึก ยังไงอะนะครับผมคือแบบเสนอข่าวชัดเจนละเอียดยิบเลยอะฮะยิบยิบมากจริงๆ <laughs> ซึ่งเรื่องการไปสัมภาษณ์ตัวเด็กจำลองเหตุการณ์นะครับผมด้วย คอมพิวเตอร์กราฟิกนะครับผมหรือ ซี จี เนี่ยเหมือนกับทบทวนเหตุการณ์และให้เด็กมานั่งดูอะไรเงี้ยซึ่งกฎหมาย ที่เกี่ยวข้องเนี่ย ในการนำเสนอข่าวของสื่อนะครับผมพระราชบัญญัติคุ้มครองเด็กนะครับผมก็จะกำหนดไว้ว่าห้ามไม่ให้ผู้ใดเนี่ยโฆษณาหรือเผยแพร่ อะไรที่เกี่ยวกับตัวเด็กอ่ะคือเขาจะไม่ให้นำเสนอข่าวหรือ ไปยังสาธารณชนหรือเผยแพร่ข้อมูลที่มันจะทำให้กระทบต่อจิตใจของเด็กนะครับผมอันนี้คือย้ำว่ากระทบต่อจิตใจเลยนะครับผมไม่จำเป็นจะต้องเสียหายในเรื่องแบบ อื่นเลยเอาแค่เรื่องจิตใจเลยครับผมเพราะฉะนั้นในการนำเสนอข่าวการไปสัมภาษณ์การ จำลองเหตุการณ์อะไรพวกนี้ครับผมเพราะฉะนั้นจะต้องสื่อควรจะต้องพิจารณาทำด้วยความเออระมัดระวังนะครับผมว่าเฮ้ยมันจะมีผลกระทบต่อจิตใจของเด็กหรือเปล่านะครับผม ซึ่ง กฎหมายที่ผมพูดไปไม่ได้ใช้บังคับ กับผู้ที่ประกอบอาชีพสื่อเท่านั้นนะครับผมคือเขาจะเขียนไว้ว่าผู้ใดเลยนะครับผมผู้ใดลงพิมพ์หรือเผยแพร่นะครับผมเพราะฉะนั้นหมายความว่าการที่เราแชร์ข่าวต่างๆเนี่ยซึ่งมันอาจจะเกิดความเสียหายแก่เด็กเนี่ยมันอาจจะเป็นความผิดได้นะครับผมมันไม่ได้ใช้บังคับแก่สื่ออย่างเดียวนะฮะเพราะฉะนั้นการที่เราจะ แชร์อะไรเราควรจะเออมาช่วยกันพิจารณากันก่อนแล้วว่าเอ้ย ข่าวที่เราแชร์ไปเนี่ยมันจะกระทบต่อจิตใจเด็กไหมมันจะทำให้เด็กเสียหายหรือเปล่านะครับผมการนำเสนอข่าวหรือการแชร์ข่าวเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีนะครับผมมันเป็นสิ่งที่แบบว่าเฮ้ยเราเราไม่ต้องการให้เรื่องนี้มันเงียบไปเราต้องการให้เรื่องนี้มันเดินแล้วก็นำตัวผู้กระทำความผิดมาลงโทษให้เร็วที่สุดนะครับผมเพียงแต่ว่าผมอยากจะให้เราทุกคนเนี่ย นำเสนอข่าวหรือการแชร์ข่าวเนี่ยให้เป็นไปในทางที่ถูกต้องนะครับผมก็คือว่าให้รู้ว่ามันมีความผิดแบบนี้เกิดขึ้นต้องการให้คนกระทำผิดเนี่ยถูกลงโทษนะครับผมก็คืออย่าให้เรื่องมันเงียบไปนะครับผมเพียงแต่ว่า บางครั้งเราอาจจะต้องคัดกรองนิดนึงครับว่าเออข่าวที่มัน มีการนำเสนอในทำนองว่า ไป มีรายละเอียดการกระทำความผิดยังไงไปทำอะไรกันยังไงเมื่อวันที่เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยครับผม คือเรื่องพวกนี้เนี่ยพนักงานสอบสวนเนี่ยเขาสามารถรวบรวมหาข้อเท็จจริงมาเป็นพยานหลักฐานในสำนวนแล้วก็ ทำคดีได้อยู่แล้วนะครับผมเราเราไม่จำเป็นจะต้องเข้ามาเหมือนกับ ทวนเหตุการณ์ให้ สังคมออนไลน์รับฟังก็ได้นะครับผมเราแค่ในฐานะเออประชาชนทั่วไปเนี่ยเราก็สามารถแชร์ข่าวในทำนองว่าเอ้ย ข่าวเนี้ย ได้ตัวผู้กระทำความผิดมาหรือยังข่าวที่มีการกระทำความผิดเกิดขึ้นเนี่ย ไปถึงไหนแล้วเนี่ยเออเราสามารถเหมือนกับเป็นเครื่อง alert หรือ เหมือนกับเป็นเครื่องเตือนความเตือนความจำว่าคดีนี้มันยังค้างคาอยู่นะเมื่อไหร่จะได้ตัวผู้กระทำผิดมาลงโทษสักทีอะไรอย่างเงี้ยนะ แบบนั้นเนี่ยจะดีกว่านะครับดีกว่าเราไปแชร์อะไรที่เกี่ยวกับ กระทบต่อจิตใจของเด็กมากๆนะครับผมขนาด ผู้เสียหายที่เป็นเด็กนะครับผม การดำเนินการกระบวนการสอบสวนเนี่ยอย่างเรื่องนี้จะต้องมีการสอบสวนนะครับผมการสอบสวนของพนักงานสอบสวนเนี่ยกฎหมายก็ได้กำหนดไว้นะครับผมว่าการจะสอบปากคำผู้เสียหายในคดีความผิดเกี่ยวกับเพศเนี่ยซึ่งผู้เสียหายเป็นเด็กเนี่ยครับผมจะต้องจัดให้มีนักจิตวิทยาครับผมหรือนักสังคมสงเคราะห์ บุคคลที่เด็กร้องขอด้วยนะครับผมและพนักงานอัยการนะครับผมสามคนเลยนะครับผมถึงสามคนนะครับผม จะต้องจัดให้มีบุคคลสามคนเหล่านี้เข้ามาร่วมในการสอบสวนด้วยและเป็นหน้าที่ของพนักงานสอบสวนที่จะต้องแจ้งให้เด็กรู้นะครับผมว่าเฮ้ยเด็กมีสิทธิ์ที่จะให้บุคคลสามคนนี้เข้ามาร่วมฟังการสอบสวนด้วยนะครับผม ซึ่งในการถามปากคำเนี่ยถ้าเห็นว่าการถามปากคำเนี่ยอาจจะกระทบต่อจิตใจของเด็กนะครับผมจะต้องถามผ่าน สหวิชาชีพทั้งหลายที่ผมกล่าวไปนะครับผม นะไม่สามารถถามได้ด้วยตัวพนักงานสอบสวนเองนะฮะต้องผ่าน สหวิชาชีพนั้นนะครับผมซึ่งกฎหมายเนี่ยเขาได้บอกเลยว่าห้ามมิให้เด็กได้ยินคำถามของพนักงานสอบสวนนะครับผม เออและก็ไม่ให้พนักงานสอบสวนเนี่ยถามซ้ำนะฮะ ถามซ้ำหลายๆครั้งโดยไม่มีเหตุอันสมควรนะครับซึ่งจากกฎหมายเนี่ยจะเห็นได้เลยว่า เอ่อกฎหมายเนี่ยจะคุ้มครองเด็กนะครับในเรื่องการถามปากคำเด็กนะครับเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยเขาเลยกำหนดให้มีสหวิชาชีพเนี่ยเข้ามาร่วมด้วย หรือบางครั้งอาจจะต้องถามผ่านสหวิชาชีพด้วยนะครับผม เพราะฉะนั้นการไปสัมภาษณ์เด็กโดยตรงเลยเนี่ยการถามถึงเหตุการณ์อะไรเนี่ยต้องจัดให้มีสหวิชาชีพไปร่วมด้วยก็ดีนะครับผมคือเขาจะได้พิจารณาว่า เอ้ยคำถามนี้ควรถามเด็กหรือเปล่า ควรใช้คำถามนี้กับเด็กหรือเปล่า ควรจะให้เด็กตอบถึงคำถามที่ถามไปหรือเปล่า ซึ่งวิธีนี้เราจะเห็นได้ว่ากฎหมายเนี่ยเขาคุ้มครองเด็กนะผมคือ ให้ สหวิชาชีพทั้งหลายเนี่ยเข้ามาดูว่าการถามปากคำการสอบสวนเนี่ยจะมีผลกระทบต่อจิตใจของเด็กด้วยหรือเปล่า ไม่ว่าจะเป็นด้วยคำถามหรืออะไรอย่างเงี้ยครับผม เพื่อไม่ให้เด็กเนี่ยรู้สึกเออมีรู้สึกแบบได้รับผลกระทบต่อจิตใจหรือเหมือนกับเป็นการแบบย้ำในเหตุการณ์ครั้งนั้นนะครับผมและยิ่งการจำลอง เหตุการณ์ด้วยเอ่อ ซี จี คอมพิวเตอร์กราฟิกเนี่ยการที่เด็กมานั่งดูมันก็ผมว่าน่าจะได้รับ ผลกระทบทางจิตใจต่อเด็กเหมือนกันนะครับผมเออผมก็เลยอยากจะให้สื่อเนี่ยลองพิจารณาการนำเสนอข่าวเหล่านี้ดูนะครับอยากให้คำนึงถึงตัวเด็กเป็นสำคัญมากกว่านะเพราะว่าตัวเด็กเนี่ย เขาไม่ได้ไม่ได้อะไรจากเรื่องนี้เลยนะครับก็คลิปนี้ก็เป็นการมาบอก เหมือนกับมาแชร์แล้วกันนะครับผมว่าเออ กฎหมายเนี่ยเขาคุ้มครองทุกคนแหละแต่ว่าตัวเด็กเนี่ยก็จะมีกฎหมายแยกย่อยออกมาเป็นคุ้มครองเป็นกรณีพิเศษนะครับผมก็อยากจะ ให้ลองพิจารณาเรื่องข้อกฎหมายเหล่านี้ดูเออที่เราพูดไปนะครับผมเราก็อยากจะให้เด็กเนี่ย สามารถ ฟื้นฟูสภาพจิตใจให้กลับมาเป็นเหมือนเดิมให้เร็วที่สุดนะครับผมเราควรจะช่วยเหลือเด็กมากกว่านะครับผมคลิปนี้ก็มาแชร์ให้เพื่อนๆได้รับทราบกันแล้วก็ให้ ช่วยเหมือนกับว่าเอ้ย ร่วมมือกันด้วยนะครับผมเอออย่าพยายามอย่าไป แชร์ข่าวที่มันกระทบต่อเด็กมากอะไรอย่างเงี้ยครับผมเนาะ ก็ให้เพื่อนๆได้เป็นความรู้กันนะฮะนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้นะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับแค่นี้ก่อนครับแล้วพบกัน คลิปต่อไปกฎหมายน่ารู้ก็สงสัยเรื่องอะไรหรืออยากจะสอบถามเรื่องอะไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปก็ได้นะครับผมหรือไปคอมเมนต์ไป message ในเพจ Facebook ของเราก็ได้นะครับผม Strong Suit Law นะครับผมจะพยายามหาเวลาศึกษาเรื่องที่เพื่อนๆต้องการทราบแล้วก็มา แชร์ให้รับรู้กันนะครับผมสำหรับนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ